สวัสดีครับ ผมช่อง N Movie วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์ The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่นสี่และความเดิมจากตอนที่แล้วดัสและอับราฮัมพวกเขาทั้งสองถูกพวกสตรีกอยจับตัวไปและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ถูกจับแยกออกจากกันดัสได้ถูกจับแยกออกมาอยู่ในโซนของผู้หญิงและหน้าที่ของเธอก็คือตั้งครรภ์และก็อุ้มท้องให้กับพวกมันและเธอก็ถูกพวกมันจับตัวมาเป็นเวลาสามเดือนแล้วและตอนนี้เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอับราฮัมจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างและส่วนทางด้านเอฟในตอนนี้เขาก็ตัดสินใจร่วมมือกับอเล็กและเป้าหมายของพวกเขาก็คือการผสมยาพิษลงไปในเลือดที่ถูกส่งให้กับพวกสตรีกอยและสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหนและนี่ก็เป็นซีซั่นสุดท้ายของ The Strain แล้ว The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่นสี่และพอเปิดเรื่องมาเราจะพบเฟสกับชาร์ลอตดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขาทั้งสองได้ออกมาล่าอาหารเพื่อรับประทานในคืนนี้ก่อนที่พวกเขาจะออกไปหาระเบิดนิวเคลียร์กับโรมันและฉากได้ตัดไปที่คืนนั้นควีนแลนด์ได้ถามโรมันออกไปว่าเจ้าแน่ใจใช่ไหมว่าฐาน missile ของเจ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้เพราะว่ามันไม่ได้บ่งบอกในแผนที่ที่ข้านั้นมีเลยหลังจากที่โรมันได้ยินคำพูดของควีนแลนด์เขาก็พูดออกมาทันทีเลยว่าก็ใช่นะสิเหตุผลที่มันไม่มีอยู่ในแผนที่ก็เพราะว่ามันเป็นฐานทัพลับหลังจากที่โรมันพูดจบเฟดก็ถามกับโรมันออกไปว่าถ้าเราไปที่นั่นเราจะเจอพรรคพวกของคุณอยู่ที่นั่นกี่คนโรมันก็ตอบออกไปว่าประมาณห้าคนรวมกับฉันด้วยควีนแลนด์ก็พูดออกมาว่าเจ้าแน่ใจใช่ไหมว่าพรรคพวกของเจ้ายังจะอยู่ที่นั่นโรมันพูดออกมาทันทีเลยว่าก็แน่นะสิพวกเขาจะไปที่ไหนได้ก็เพราะว่าที่นั่นมีเสบียงอาหารสำหรับสองปีเลยนะแต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันชาร์ลอตก็พูดออกมาว่า หกพัน ปีก่อนที่พวกเรามีอารยธรรมแต่ทว่าตอนนี้พวกเราต้องกลับมาเป็นนักล่าและก็รวมกลุ่มกันอีกครั้งแต่ทว่าเราก็ต้องหลบซ่อนผู้ล่าเฟดก็พูดออกมาทันทีเลยว่านั่นก็เพราะว่า The Master ทำให้เราตกลงมาจากตำแหน่งนักล่าบนห่วงโซ่อาหารและเราก็ต้องหลบซ่อนอีกครั้งแต่ควีนแลนด์ก็ตอกหน้าเฟดกลับไปว่าระเบิดของพวกเจ้าต่างหากล่ะที่ทำให้เกิดกลางคืนอะไรที่สิ้นสุดและฝูงสตรีกอยก็สามารถออกมาในเวลากลางวันได้ไม่ใช่ The Master ควีนแลนด์ยังพูดออกมาอีกว่าเมื่อไม่มีอาวุธที่สร้างการทำลายล้างขนาดใหญ่พวกเจ้าก็จะทำร้ายกันและกันและ The Master ก็จะซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์ต่อไปฉากนี้ดูเหมือนว่าควีนแลนด์กำลังจะสื่อว่าเหตุผลที่ทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพวกมนุษย์สร้างอาวุธที่ทำลายล้างขนาดใหญ่ขึ้นมาและมันไม่ใช่ความผิดของ The Master มันเป็นความผิดของพวกมนุษย์ที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาแล้วฉากได้ตัดมาทางด้านเอฟหลังจากที่เขาตัดสินใจร่วมมือกับอเล็กในการทำภารกิจในครั้งนี้หลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจสร้างยาพิษในการทำลายพวกสตรีกอยขึ้นมาทันทีและต่อจากนั้นไม่นานน้องชายของอเล็กก็ได้เดินเข้ามาและก็ได้ถามกับเอฟออกไปว่าเป็นยังไงบ้างยาพิษที่พวกนายสร้างขึ้นมาเอฟก็ได้บอกกับน้องชายของอเล็กออกไปว่ามันพร้อมแล้วเราทำยาพิษเสร็จแล้วถึงเวลาที่เราจะดำเนินการแผนต่อไปแล้วน้องชายของอเล็กก็พูดกับเอฟออกไปว่างั้นเราจะไปปล้นหนึ่งในรถขนเลือดของพวกมันและก็ผสมยาพิษเข้าไปและก็ให้คนของพวกเราขับรถเข้าไปในรังของพวกมันใช่ไหม เอฟก็พูดออกไปทันทีว่าไม่ฉันเห็นแล้วว่าการคุ้มกันของพวกมันแน่นหนามากถ้ามันเห็นว่าคนส่งของเป็นคนใหม่เหลือเกินพวกเราต้องโดนเล่นงานอย่างแน่นอนเอฟจึงพูดออกมาอีกว่านายพูดถูกที่เราต้องเข้าใกล้รถขนเลือดให้ได้มากที่สุดดูเหมือนว่าเอฟจะมีแผนในการดำเนินการแผนต่อจากนี้แล้วและฉากได้ตามมาทางด้านเฟดในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่สถานที่ที่โรมันบอกแล้วและที่นี่ก็เป็นฐานยิง missile ของรัฐบาลแต่หลังจากที่พวกเขามาถึงพวกเขาก็ต้องพบกับศพทหารและสตรีกอยจำนวนมากที่ล้มตายกันอยู่ข้างบนดูเหมือนว่าตอนนี้สตรีกอยจะมาถึงที่นี่ก่อนพวกเขาแล้วควีนแลนด์รู้สึกใจร้อนเป็นอย่างมากเขาอยากจะกระโดดลงไปเอา missile ลูกนั้นแล้วแต่ทว่าเฟดก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะเนื่องจากที่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะมีสตรีกอยอยู่ข้างล่างนั้นไหมเฟดได้ตัดสินใจที่จะโยนระเบิดแร่เงินลงไปข้างล่างนั้นเพื่อเคลียร์พวกสตรีกอยที่อยู่ข้างล่างก่อนที่พวกเขาจะลงไปแล้วหลังจากที่ระเบิดแร่เงินทำงานควีนแลนด์ก็ได้ชะโงกหัวลงไปดูข้างล่างและเขาก็ได้พูดออกมาว่าในที่สุดก็มีข่าวดีกับเขาบ้างแล้วและหลังจากนั้นไม่นานก็มีกระสุนยิงขึ้นมาและก็โดนควีนแลนด์ทำให้ควีนแลนด์นั้นตกลงไปและหลังจากที่เกิดการยิงเกิดขึ้นก็ทำให้เฟดนั้นตกใจเป็นอย่างมากและก็สงสัยว่ามีใครบางคนหรือว่าตัวอะไรอยู่ข้างในนั้นหรือไม่และสุดทางด้านควีนแลนด์เพราะเนื่องจากที่ว่าตกลงมาจากที่สูงถึงแม้ว่าเขาจะไม่ตายแต่ทว่าเขาก็ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากเพราะว่ากระดูกต้นขาของเขานั้นหักและมันกระทิ่มออกมาและเนื่องจากที่โรมันได้เห็นแบบนั้นเขาก็ได้ตะโกนลงไปข้างล่างและก็ได้เรียกพรรคพวกของเขาแต่ทว่าก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมาเฟดได้ถามกับโรมันออกไปว่ามีทางเข้าทางอื่นบ้างไหมโรมันได้บอกกับเฟดออกไปว่าตรงนั้นมีทางออกฉุกเฉินถ้าลงไปตรงนั้นจะสามารถลงไปข้างล่างได้เฟดก็ได้ตัดสินใจที่จะลงไปข้างล่างและก็ได้ไปบอกให้พรรคพวกที่มากับเขาดึงความสนใจของใครก็ตามที่อยู่ข้างในนั้นเอาไว้ในตอนที่เขาลงไปข้างล่างแต่ทว่าพรรคพวกที่มากับเฟดก็ได้พูดออกมาว่าเฮ้ยเพื่อนนี่มันไม่ใช่ปัญหาของเรานายได้อาวุธที่นายต้องการไปส่วนเราก็ได้ของที่เราต้องการและนี่มันก็ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้ดูเหมือนว่าพรรคพวกกลุ่มนี้ที่มากับเฟดพวกเขาจะตกลงกับเฟดว่าพวกเขาจะเอาเชื้อเพลิงไปส่วนเฟดก็จะเอาอาวุธแต่ทว่าตอนนี้พวกเขาก็ได้เชื้อเพลิงแล้วและพวกเขาก็จะขอตัวลาออกไปจากตรงนี้หลังจากที่เฟดได้ยินแบบนั้นเขาก็ยอมที่จะปล่อยคนพวกนี้ไปเพราะเนื่องจากที่ว่าคนพวกนี้ไม่ได้อาสาที่จะมาช่วยพวกเขาแต่ทว่าพวกเขาและเฟดได้ทำข้อตกลงซึ่งกันและกันและต่อมาเฟดก็ตัดสินใจที่จะลงไปข้างล่างนั้นเพียงลำพังถึงแม้ว่าชาลอตจะอาสาที่จะลงไปกับเขาด้วยแต่เฟดก็ไม่ยอมที่จะให้เป็นแบบนั้นและสุดทางด้านควีนแลนด์ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บแต่ทว่าร่างกายของพวกสตรีกอยก็สามารถที่จะทำให้แผลหายเองได้ควีนแลนด์ได้ตัดสินใจที่จะดึงกระดูกให้เข้าล็อกและต่อจากนั้นเขาก็ได้หยิบแร่เงินที่อยู่ข้างๆเขาโรยลงไปบนแผลเพราะว่าแร่เงินสามารถทำให้ร่างกายของผู้สตรีกอยเผาไหม้ได้เขาต้องการที่จะเผาไหม้แผลเพื่อไม่ให้เลือดของเขาไหลออกมาและส่วนทางด้านเฟดในที่สุดเขาก็สามารถลงมาที่ใต้ฐานทัพได้แล้วและดูเหมือนว่าคนที่ยิงควีนแลนด์เมื่อครู่ก็คือทหารที่อยู่ที่นี่หลังจากที่เขาลงมาเขาก็ได้พูดกับทหารนายนั้นออกไปว่าเพื่อนช่วยคุยกับฉันหน่อยสิเพื่อนเชื่อฉันเถอะนายไม่มีทางฆ่าคนคนนั้นได้หรอกเฟดก็ยังพูดออกไปอีกว่าเพราะแบบนั้นนายวางปืนลงซะและพวกเรามาคุยกันแต่ทว่าทหารนายนั้นกลับไม่ยอมเขาต้องการที่จะปกป้องฐานทัพนี้อย่างสุดชีวิตสุดทางด้านควีนแลนด์เขาก็พูดออกไปเช่นกันว่าถ้าเจ้าวางปืนลงละก็ข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตแต่ทว่าทหารนายนั้นกลับตอบควีนแลนด์กลับมาว่าไม่มีทางหรอกไอ้งั่งหลังจากที่ทหารพูดจบควีนแลนด์ก็พูดออกมาว่า ได้ถ้าเจ้าต้องการแบบนั้นข้าก็จะเอาตามนั้นแล้วฉากได้ตัดมาทางด้านแสกในตอนนี้เขากำลังเอาหนูให้กับงูกินแต่ทว่าในตอนนั้นแม่บ้านก็ได้เข้ามาทำความสะอาดห้องของเขาและพอแซกได้เห็นแบบนั้นเขาก็ได้ใช้ผ้าปิดและก็ได้รีบซ่อนการกระทำของเขาทันทีดูเหมือนว่าแสกจะตกหลุมรักแม่บ้านคนนี้เป็นอย่างมากแต่หลังจากที่เธอเข้ามาทำความสะอาดบ้านเธอก็ต้องพบกับอาหารที่เหลือจำนวนมากเธอก็รู้สึกอยากได้เพราะเนื่องจากที่ว่าครอบครัวของเธอไม่เคยได้รับอาหารดีๆเลยสักครั้งเธอได้ตัดสินใจที่จะขโมยมันแต่ทว่าในตอนนั้นสตรีกอยที่อยู่กับแสกกลับเห็นเขามันรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากมันได้เดินเข้ามาหาเธอและพอเธอได้เห็นอย่างนั้นเธอก็รู้สึกกลัวเป็นอย่างมากเธอได้ตะโกนให้คนช่วยและในตอนนั้นแสกก็ได้เข้ามาและแสกก็สามารถที่จะช่วยเธอได้ทันแต่เธอก็รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากเธอเลยตัดสินใจที่จะวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ทันทีแต่เธอก็ได้ทิ้งผลไม้ทั้งสองลูกเอาไว้และแสกก็ได้เห็นแสกก็รู้ว่าเธอพยายามที่จะขโมยผลไม้แสกไม่ได้โกรธเธอเลยแม้แต่น้อยเพราะเนื่องจากที่ว่าความรักมันบังตาแสกได้วิ่งตามเธอออกไปและก็ได้เรียกเธอกลับมาแสกได้มอบผลไม้ทั้งสองลูกให้กับเธอและแสกก็ได้พูดออกไปว่าถ้าเธออยากจะได้เธอก็สามารถที่จะเอามันไปได้แต่ในจังหวะนั้นสตรีกอยกลับเห็นเธอแตกแถวมันเลยตัดสินใจที่จะเดินเข้ามาหาเธอทันทีแต่แสกก็ได้พูดกับเธอออกไปว่าเธอไม่ต้องห่วงถ้าเธออยู่กับฉันฉันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้และฉันสามารถที่จะพาเธอไปไหนก็ได้และในตอนที่สตรีกอยกำลังเดินเข้ามาหาเธอแสกก็ได้พูดกับสตรีกอยตนนั้นออกไปว่าเธอมากับฉันและหลังจากนั้นสตรีกอยตนนั้นก็เดินออกไปทันทีแล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านเอฟที่กลางดึกคืนหนึ่งในตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่พวกเขาจะลงมือแล้วแล้วหลังจากนั้นไม่นานรถขนเลือดก็ได้ขับผ่านมาพวกเขาไม่รอช้าพวกเขาได้ขับรถตามหลังมันทันทีและต่อมาเอฟก็ได้บอกให้พรรคพวกของเขาเริ่มแผนทันทีและแผนนั้นก็คือเขาให้รถทั้งสองคันที่อยู่ข้างหน้าชนกันต่อหน้ารถขนเลือดและไม่สามารถที่จะทำให้มันไปต่อได้และต่อมารถทั้งสองคนที่ชนกันก็ได้ลงมาและพวกเขาก็ได้เถียงกันสักพักเพื่อถ่วงเวลาไว้ไม่ให้รถขนเลือดขับผ่านไปในตอนที่เอฟได้โอกาสเขาก็ไม่รอช้าเขาได้นำสารพิษไปปนผสมในเลือดทันทีและหลังจากนั้นพวกเขาก็ถ่วงเวลาไว้สักพักแต่ในจังหวะที่พวกเขากำลังถ่วงเวลาอยู่ก็กลับมียามสตรีกอยกำลังเดินเข้ามาเอฟนั้นไม่รอช้าเขาได้รีบนำรถทั้งสองคันที่ชนกันออกทันทีและต่อมาพวกเขาก็สามารถผสมพิษลงในเลือดได้อเล็กก็ทำการถอดหัวปั๊มออกและสุดท้ายแผนของพวกเขาก็ทำได้สำเร็จและหลังจากนั้นรถขนเลือดก็ได้ขับออกไปแล้วฉากได้ตามมาถึงด้านเฟดเขาได้ย่องเข้าไปและหลังจากที่เขาได้โอกาสเขาก็ลั่นไกใส่ทหารนายนั้นทันทีแต่มันก็ไม่ได้โดนจุดสำคัญเลยทำให้ทหารคนนั้นยังมีชีวิตอยู่เฟดก็ได้เดินเข้าไปและพอได้เห็นชื่อของทหารคนนั้นเฟดก็ได้ถามทหารคนนั้นออกไปว่าทั้งที่นายรู้จักกับกัปตันโรมันทำไมนายถึงไม่ตอบเขาในตอนที่เขาเรียกนายทหารคนนั้นก็ตอบกลับไปว่าเหตุผลที่สตรีกอยบุกโจมตีที่นี่ก็เพราะว่ามนุษย์ให้ความร่วมมือคนแบบนายหรือว่าคนแบบฉันฉันถึงไม่ไว้ใจพวกนายแต่ในจังหวะนั้นควีนแลนก็ได้เดินเข้ามาและเขาก็ได้ลั่นไกเป่าสมองทหารคนนั้นทันทีเฟดก็ได้ถามออกไปว่านี่นายทำอะไรของนายควีนแลนก็ได้ตอบออกไปทันทีข้าได้พูดออกไปแล้วถ้าตัวของเขาไม่ยอมวางปืนลงข้าจะฆ่าเขาแล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านแสกเขาได้พาแม่บ้านของเขาออกมาเดินเที่ยวและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มที่จะพูดคุยกันและต่อมาแม่บ้านคนนี้ก็ได้พูดกับแซกออกไปว่าเขาอยากจะขออาหารที่เหลือจากแซกกลับไปที่บ้านเพราะเนื่องจากที่ว่าที่บ้านของเขามีคนอยู่เป็นจำนวนมากแซกก็ได้ตอบเธอกลับไปว่าถ้าเธออยากจะได้เธอก็สามารถเอาไปตามที่เธออยากได้ได้เลยและแซกก็ได้ถามเธอออกไปอีกว่าและตอนนี้เธออยู่ที่บ้านกับใคร แม่บ้านคนนี้ก็ได้พูดกับแซกออกไปว่าเธออยู่กับพวกเด็กๆเพราะเนื่องจากที่ว่าเด็กพวกนั้นสูญเสียแม่ไปเธอต้องคอยดูแลเด็กพวกนั้นแซกก็ได้ถามเธอออกไปว่าและพ่อแม่ของเธอล่ะเธอก็ตอบกลับมาทันทีเช่นกันว่าพ่อแม่ของเธอตายไปตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์แล้วแล้วหลังจากที่แซกได้ยินเขาก็ตกใจเล็กน้อยและสุดท้ายเราก็ได้รู้ชื่อของแม่บ้านคนนี้แล้วและเธอก็มีนามว่าแอบบี้และต่อมาหลังจากที่แซกเที่ยวกับแอบบี้เสร็จแล้วแซกก็ตัดสินใจที่จะมาหาเดอะมาสเตอร์แซกได้พูดกับเดอะมาสเตอร์ออกไปว่าตอนนี้อาการของเขาดีขึ้นแล้วเขาไม่ต้องการ The White จากเดอะมาสเตอร์อีกต่อไปแซกก็ได้ถามกับเดอะมาสเตอร์ออกไปว่ามันจริงไหมที่ว่าคนพวกนั้นไม่ได้รับอาหารเลยและพวกเขาก็บาดเจ็บล้มป่วยเดอะมาสเตอร์ก็ได้ตอบแซกกลับไปว่าผู้หญิงคนนั้นบอกเธอสินะและเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเกิดการระเบิดนิวเคลียร์เกิดขึ้นเลยทำให้รังสีนิวเคลียร์มันแพร่กระจายออกมาเดอะมาสเตอร์ยังพูดออกไปอีกว่าผู้คนเลยล้มป่วยและอาหารก็ลดน้อยลงตามกาลเวลาเดอะมาสเตอร์ก็ได้เรียกแซกเข้าไปหาและเขาก็ได้พูดกับแซกออกไปว่าเป็นเวลาหลายพันปีแล้วที่จิตใจของพวกมนุษย์อยู่กับสงครามที่กระทำต่อกันและกันความเห็นแก่ตัวและความโอหังของพวกมนุษย์มันฝังแน่นอยู่ในจิตใจและไม่สามารถที่จะลบออกไปได้และเหตุผลที่ข้ารู้ก็เพราะว่าจิตใจของพวกมนุษย์ที่กลายเป็นสตรีกอยมันฝังอยู่ในสมองของข้าพวกมนุษย์เป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดและคอยแต่จะทำเรื่องที่รุนแรง The Master ยังพูดกับแซกออกไปอีกว่าและเป้าหมายเดียวของฉันก็คือโลกใบนี้จะไม่มีสงครามอีกต่อไปและเธอสามารถที่จะช่วยฉันได้ The Master ก็ได้ถามแซกออกไปว่าแล้วเธอยอมที่จะช่วยฉันไหมแซกก็หลงกล The Master เข้าเต็มที่เขาก็เลยตอบ The Master ออกไปว่าเขายอมที่จะช่วย The Master แล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านเฟดในที่สุดเขาก็ค้นพบหัวรบนิวเคลียร์และโรมันไม่รอช้าเขาทำการแกะดูไส้ในของมันทันทีหลังจากที่โรมันได้เห็นข้างในโรมันก็พูดออกมาทันทีเลยว่าฉันว่าอย่าเพิ่งดีใจเลยดีกว่าตอนนี้ช่องประกอบข้างในมันหายไปเฟดก็ได้ถามโรมันออกไปว่าแล้วอะไรมันคือช่องประกอบที่อยู่ข้างในนี้โรมันก็ได้ตอบเฟดกลับไปว่าช่องประกอบก็คือโพรงพลูโตเนียมทรงกลมขนาดสิบปอนด์ที่จุดระเบิดในพื้นที่ พี บี เอ็กซ์ เป็นการทำความเสียหายในวงกว้างและเพราะแบบนั้นมันจะทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่และของชิ้นนั้นมันเคยอยู่ตรงกลางตรงนี้หลังจากที่โรมันพูดจบเฟดก็ได้พูดกับโรมันออกไปทันทีเลยว่านายพาเรามาที่นี่เพื่อมาจับลมแต่โรมันก็ได้สวนเฟดกลับไปทันทีเลยว่าแต่ถ้าเราสามารถหาช่อง หนึ่งสอง เอ เจอเราสามารถที่จะทำให้ระเบิดนิวเคลียร์ลูกนี้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากที่เฟดได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดกับควินแลนด์ออกไปว่ามันเซอร์คุ้มกันที่พวกเราเห็นพวกเขาอาจจะเอามันไปก็ได้และฉากนี้มันเซอร์คุ้มกันคืออะไรผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับต้องรอดูตอนต่อไปบางทีอาจจะเข้าใจเฟดก็ยังพูดกับควินแลนด์ออกไปว่าบางทีพวกมันอาจจะทำลายสิ่งสิ่งนั้นไปแล้วก็ได้โรมันพอได้ยินคำพูดของเฟดเขาก็พูดแทรกออกมาทันทีเลยว่าบางทีพวกมันอาจจะเอาสิ่งนั้นไปทิ้งไว้แถวๆไหนก็ได้เฟดก็ถามกับโรมันออกไปว่าแล้วพวกมันจะทำอย่างนั้นทำไมโรมันก็พูดสวนกลับมาว่าเทอร์โมนิวเคลียร์ถูกออกแบบมาให้รอดจากเครื่องบินตกโดยที่มันจะไม่ระเบิดเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่ามันจะเป็นการฆ่าตัวตายถ้าเราพยายามที่จะถอดพวกมันออกโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเฟดก็พูดกับควินแลนด์ออกไปทันทีเลยว่างั้นเราก็ต้องตามหาคณะคุ้มกันของพวกมันทันทีแล้วฉากได้ตัดมาถึงด้าน เอฟ ในตอนนี้พวกเขากำลังทำการสอดส่องและดูสถานการณ์ว่ายาพิษที่ผสมไปกับเลือดมันจะได้ผลหรือไม่และเนื่องจากที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เอฟเลยตัดสินใจที่จะเข้าไปตรวจสอบข้างในด้วยตัวของเขาเอง และพออเล็กได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยอาสาที่จะไปกับเอฟด้วย แล้วหลังจากที่พวกเขาเข้ามาพวกเขาก็ต้องพบว่าแผนที่พวกเขากำลังทำอยู่มันได้ผลเป็นอย่างมาก ฝูงสตรีกอยจำนวนมากล้มตายไปจนหมด และฉากได้ตัดมาถึงด้านเดอะมาสเตอร์เดอะมาสเตอร์ได้พูดกับไอครอสออกไปว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่ว่าพวกของพวกเราตั้ง สองพัน ตัวถูกวางยาพิษและก็ตายไปจนหมดไอครอสก็ตอบกับเดอะมาสเตอร์ออกไปว่าเลือดที่ปนเปื้อนเรื่องนี้มันเป็นไปได้ยังไง หรือไม่อาจจะเป็นแผนการของอับราฮัมเซตเคียน หรือไม่ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของพวกมันไอครอสยังพูดออกไปอีกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีหลายเดือนแล้วที่เราหาพวกมันไม่เจอตอนนี้มันหมายความว่าพวกมันอยู่ในเมืองแห่งนี้ และพอเดอะมาสเตอร์ได้ยินแบบนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาและเขาก็ได้พูดกับไอครอสออกไปว่าทำลายถอนรากถอนโคนมันซะโทมัสไอครอสเพราะว่าพวกมันทำลายสิ่งดีๆที่พวกเราสร้างขึ้นกำจัดพวกมันให้สิ้นซากไอครอสก็พูดออกมาทันทีเลยว่ามั่นใจเถอะนายท่านของข้าผู้ก่อการร้ายพวกนี้จะต้องถูกทำลายและตามล่าจนสิ้นซากแล้วฉากได้ตามมาถึงด้านเอฟหลังจากที่พวกเขาเข้ามาตรวจสอบข้างในพวกเขาก็ต้องพบว่าเคยมีมนุษย์ทำงานอยู่ที่นี่และพวกมันก็กำลังขนส่งกล่องที่ใส่อะไรบางอย่างไปทั่วเอฟก็ได้พูดออกมาว่านี่ตอนนี้พวกมันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่และสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหน The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่นสี่